Wish you were here. We're just two lost souls swimming in a fishbowl, year after year, running over the same old ground. What have we found? The same old fears. Wish you were here. How I wish, how I wish you were here. We're just two lost souls swimming in a fishbowl, year after year, running over the same old ground. What have we found? The same old fears.
ลองเสียงแล้วครับ
Wish you were here.
เสร็จเรียบร้อยสำหรับการซ่อมดอกลำโพงตู้เบสนะครับ ตอนนี้กำลังเบิร์นดอก อย่าว่าเฮ็ดแล้วดังคือเก่าตัวเว้ย
<laughs> ดังที่เก่าอยู่
หาเขาอยู่ตะกี้ข้างหน้ามันต่ำจังหน่อย
เนี่ยขวดเบียร์ตุ๊ก
ฮะ
เนี่ยขวดเบียร์ตุ๊ก
เนี่ยครับ
กระท่อมมงฟ้ากลางทุ่งนาที่กระตานคือมองพักใจชายคนหักพายจากใจสาว ลูกมาลอลีตั้งแต่วันที่ไอ้หูข่าวว่าสิมีผู้บ่าวมาขอเจ้าไปแต่งดอง เพียงอาจคนมองแพ้ น้องจนหน้าจอยก็คือเขาแย่งใบจอยคนเงินน้อยได้แต่มอง เขาบ้านบ่ได้ ย้อนคนเบาใส่มือกินดองลงเมียแพ้ใจเจ้าของอยู่ในกระท่อม ทำใจ น้ำตาอายย้อยคิดพอดคอยความหลัง ฮักอายเป่าถึงเขาทางสิ้นหนทางแก้ไข เอาไว้เป็นปีเขียนด้วยก่อนขีดทานไป ว่ากระท่อมทำใจ ที่เป็นป่ายให้คนเมื่ออา เข้าบ้านบ่ได้ นอนเลี้ยงไก่อยู่ทงนา เมื่อวันน้องวิวาฝากไก่ไข่มาเขาห้าควัน จากวันนี้อายสิขอเฮ็ดใจให้เป็นทางเอาเสียงนกกาปลอบขวัญ อยู่ในกระท่อมทำใจ
สนั่นครับบัดนี้ ฟ้าวงสั่นเลย
น้ำตาอายย้อยคิดหอดคอยความหลัง ทักอายเป่าถึงเขาทางสิ้นหนทางแก้ไข เอาไม้แป้นปีเขียนด้วยกองที่ผ่านไป ว่า คำใจ ที่เป็นป่ายให้คนเมื่ออา เข้าบ้านบ่ได้ นอนเลี้ยงไก่อยู่ทงนา เมื่อวันน้องวิวาฝากไก่ไข่มาเข้าพาควัน จากวันนี้อายสิขอเฮ็ดใจให้เป็นทานเอาเสียงนกกาปลอบขวัญอยู่ในกระท่อมทำใจ สวัสดีเพื่อนๆทั้งสองร้อยสี่สิบหกท่านด้วยนะครับ
ต่อหลายอยู่ กี่บอกว่า จะแล้วอยากกันเรื่องเรื่องจะ
ดังแฮงกว่าเก่าอย่างหลายเลยครับบัดนี้ แต่ก่อนมันบ่มีลมกระแทกทางหน้าบ่มีลมกระแทกเลยครับมีแต่เบสสายออก บัดนี้มาคักกว่าเก่าอย่างหลายเลยบัดนี้ พ้อกันงานบ้านกวดมื้ออื่นครับ
Mission accomplished.
อันนี้เปิดเฉพาะข้างหน้าเด้อครับบ่ได้เปิดข้างหลัง ปิดปิดเขาสิให้ เรียบร้อยสำเร็จหนึ่งงาน ครับแล้วไปแล้วครับ พร้อมลุยมื้ออื่น แอร์มันเย็นบ่น่ะ
เอาแต่ข้างหลังเนี่ย
มอดมอด
ครับ
มอดมอด
ฮะ
เขาสิให้
ฮะ
เพราะเปิดซ้ำนี่แหละเขาสิให้
มือสอย
เหมือนเสาให้เบิร์นข้างหลัง นี่ครับเสร็จเรียบร้อย สองดอกลำโพง เครื่องปั่นดับฟังฝุ่น อันนี้มาแก้บ้าน เมื่อยสี่มือ กะมีส่ำนี้แหละครับ ลองเสียงให้เบิ่งซื่อ ได้เวลาถอนแล้วครับบัดนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะครับผม สวัสดีครับ